สวัสดีทุกคนฮะ ผม N9 Gaming นะฮะ คลิปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับประเด็นดราม่านะฮะที่ผมโดนดักสตรีมนะ เป็นเวลา 3 วันติด จนผมต้อง add เพื่อนไปคุยกับเขานะฮะ ซึ่งสามารถไปย้อนดูได้ ตามคลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะครับก็จะเข้าใจว่าทำไมผมถึงทำคลิปนี้ออกมานะ แต่ก็จะมีบางส่วนนะครับที่ยังไม่เข้าใจแล้วก็นอกจากไม่เห็นใจผมแล้วนะครับ ยังคอมเมนต์โจมตี นะฮะ แล้วก็มีการใช้ถ้อยคำที่ หยาบคายและไม่ให้เกียรติผมนะ ผมเนี่ยจึงอยากจะมาอธิบายให้พวกคุณเข้าใจมากขึ้นนะว่าทำไมผมถึงทำคลิปนี้ออกมา และจะอธิบายเหมือนกับว่าไปตอบคอมเมนต์นะครับ บางคอมเมนต์ที่ ผมยังพอแบบตอบกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เป็นบางเคสแล้วกัน อย่างเช่นคอมเมนต์ข้างบนนี้นะครับ พอเจอคนเก่ง อ้างดักอีกแล้วจะสตรีมเพื่อถ้ากลัวขนาดนั้น ผมอธิบายตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้กลัวใครเลยนะครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่าการที่เขาเอาชนะผมด้วยวิธีที่มันไม่แฟร์นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ย เสียเปรียบนะและคนที่สตรีมเนี่ยเขาก็ มีต้นทุนนะครับของไอเทมในเกมมันมีมูลค่าของมันครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือ 1M เนี่ย1ล้านในเกมนะครับมีมูลค่าประมาณ100 บาท ซึ่งผมโดนดักไปทั้งหมด3วันนะครับ3วันติดเลยนะ คือจริงๆแล้วผมไม่ได้กลัวนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้อ้างด้วย ถ้าคุณไปนั่งดูคลิปดีๆนะฮะ เจ้าตัว รับแอดเพื่อนผมและผมก็เข้าไปคุยไปสอบถามแล้ว ถึงสาเหตุที่เขามาดักสตรีมผมนะครับ ซึ่งผมคือผู้เสียหายนะ โปรดเข้าใจตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้อ้างและไม่ได้กลัวด้วยนะครับ แต่ผมนะไม่สนับสนุนการกระทำที่เอาเปรียบผู้อื่น แบบในคลิปนะครับ ถ้าคุณไม่โดนกับตัว คุณก็คงจะไม่เข้าใจนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ดักสตรีม รู้จุดคนสตรีมด้วย ถามว่าผิดไหมก็ไม่ การดูสตรีมนะครับ และรู้จุดคนที่สตรีมว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่บ้าง มันก็ไม่ผิดหรอกครับ ถ้าคุณไม่มายิงหลังเขา แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยหนึ่งสูญเสียไอเทมภายในเกมนะ อย่างตัวผมเนี่ยเซตของลงไปเกมหนึ่งก็ประมาณ 3-5 แสนนะครับ เกมหนึ่ง 3-5 แสนนะ ถ้าตีเป็นเงินก็ 1M เนี่ย1ล้านเนี่ยก็ประมาณ100 บาทนะครับ ซึ่งผมโดนดักทั้งหมด 3 วันนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าประมาณกี่เกมนะครับ แต่สูญเสียไปเยอะ แล้วยังไม่รวมกับไอเทมที่ผมยิงได้ภายในเกมนะ ผมสูญเสีย1ไอเทมนะฮะภายในเกม สูญเสียเงิน 2 ผมสูญเสียเวลานะครับ เพราะว่าในการที่เราจะไปต่อสู้กับศัตรูใน map เนี่ย มันต้องใช้เวลานะครับใช้ทักษะใช้ความสามารถเพื่อที่จะไปแย่งชิงไอเทมจากเขานะครับซึ่งการที่คนในคลิปเนี่ยเขา เข้ามาส่อง stream ผมแล้วก็รู้จุด และมายิงผมนะฮะทำให้ผมเนี่ยสูญเสียไปอย่างที่บอกนะครับที่บอกไปข้างต้นและผมมาสูญเสียความรู้สึกด้วยนะครับผมมองว่านี่คือการโกงการเอาเปรียบคนอื่นนะแล้วก็ทำให้ คนอื่นเสียหายนะครับถัดไปนะฮะมันมีกฎข้อไหน ห้ามดัก stream ดักไปก็ไม่ผิดแถมรวยด้วยใช่ครับ มันไม่เกี่ยวกับกฎของเกมอยู่แล้วนะมันเกี่ยวกับจิตสำนึกของคนมากกว่านะครับ การมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเนี่ยผมว่า คนดีๆเขาไม่ทำกันนะครับผม รับให้ได้ครับพี่ไม่ใช่ร้องนะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของการเห็นคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบแต่ไม่ได้พยายามมาช่วยเหลือนะฮะ ไม่ได้ให้กำลังใจแถมยังมาซ้ำเติมอีกนะครับหากคุณเนี่ยไม่ได้มีความ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะก็ไม่จำเป็นต้องไปซ้ำเติมใครเขานะครับ ผมจะตอบคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ โดนดัก stream มันคือเรื่องปกติไหมอ่ะ มันเป็นเรื่องที่นัก cast เกมที่ต้องเจอ ถ้าไม่โอเคแนะนำเลิก stream เลยครับ ไม่ได้เป็นไอ้หนุ่มคนนั้นหรอก ผมไม่ได้เล่นเกมนี้ด้วยซ้ำผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับการโดนดัก stream เนี่ยหรือ stream snipe เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องปกตินะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ตัวผมเองหรือสตรีมเมอร์ท่านอื่นๆ ควรต้องเจอเพราะมันคือสิ่งที่นัก cast เกมนะครับถูกโกงถูกปล้นชัยชนะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียไอเทมสูญเสียเงินสูญเสียเวลาและความรู้สึกการที่คุณบอกว่าถ้าไม่โอเคเนี่ยแนะนำให้เลิก stream เลยดีครับ เป็นความคิดที่เหมือนจะดีนะฮะแต่สำหรับผมมองว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำที่ดีสักเท่าไหร่เขาทำงานของเขานะครับเขาต้องหารายได้เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวทำในสิ่งที่เขาชอบทำในสิ่งที่เขารักการที่มีคนเนี่ยมาโกงเขาเอารัดเอาเปรียบและคุณยังจะมาบอกให้เขาเลิกทำในสิ่งที่เขาจำเป็นต้องทำอีกล่ะครับ ผมว่าสิ่งที่คุณควรแนะนำอ่ะ คือแนะนำไอ้คนที่ดัก stream นะว่าไม่ควรทำแบบนี้ควร anti การกระทำแบบนี้ ไม่ใช่มองว่ามันคือเรื่องปกติผมขอฝากไว้นะครับเป็นข้อความสุดท้ายแล้วกันที่อยากจะฝากถึงทุกๆคนการโกงการเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นทำให้ผู้อื่นนะฮะสูญเสียไม่ว่าจะเป็นรายได้เสียเวลาเสียความรู้สึกไม่ควรเป็นเรื่องปกติที่หลายๆคนยอมรับ จงเห็นอกเห็นใจผู้ที่ถูกกระทำผู้ที่เป็นเหยื่อไม่ใช่ซ้ำเติมเขาใครที่เห็นคลิปนี้นะครับช่วยกันแอนตี้การกระทำแบบนี้ไม่สนับสนุนการ stream snipe หรือการดัก stream เพราะไม่ควรมีใครต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือสตรีมเมอร์ท่านอื่นๆช่วยกันเป็นน้ำดี ไล่น้ำเสีย เพื่อทำให้สังคมของเรานะครับน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ช่วยกันปกป้อง ดูแลและสนับสนุนสตรีมเมอร์ที่คุณรัก เพราะพวกเขาเหล่านั้นนะครับ ไม่ควรพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบกลับนะ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ